อยู่บ้านมาจะครบปีแล้วนะครับ ยังไม่ได้มีการอัปเดตเลยว่าแต่ละมุมของบ้านเนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง
แล้วบ้านใหญ่ขนาดนี้นะ อยู่กัน3คนเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไง
คริตติดบ้านจะพาไปดูครับ
<laughs>
ต้องเรียกว่ามุมนี้เป็นมุมโปรด
ใช้ชีวิตฝั่งนี้บ้างไหม
ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้นั่งเลย โชว์อย่างเดียว
มุมโปรดของแม่ก็คือนี่แหละ ห้องสต็อก แม่ก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
พ่อนี่ก็เป็นคนเลี้ยงต้นไม้ในบ้านแล้วยุงมันไม่เยอะเหรอพ่อ
ปึ๊กบินฟรูแหละ
ยิ่งไม่รู้เนี่ยก็ต้องยิ่งป้องกัน แค่นี้เนี่ยยุงก็ไม่สามารถมาวางไข่ได้แล้ว
คุณระเบียบครับนั่นไง <laughs> โหชิลมากพ่อตื่นมาก็ให้อาหารปลา
ฮะ โอ้ชิลสุดแล้วมุมเนี้ย
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมุมเนี้ยของบ้านเนี่ยต้องเรียกว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดเกือบจะที่สุดก็ได้หรือว่าเป็นมุมที่พ่อมาใช้เยอะที่สุดเพราะว่ามุมเนี้ยเป็นมุมที่พ่อมานั่งเสพวิวสวนด้านหลังบ้านได้
เออ อ่า
นะครับผมแล้วก็เป็นมุมที่ตื่นมาเช้าๆก็มานั่งกินกาแฟ
อ่า
บางทีอ่านบทเราก็จะใช้มุมเนี้ยเป็นหลักและที่สำคัญเพลินเนี่ยให้อาหารปลาได้ด้วยแล้วเราก็เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้แบบนี้มันก็มีความสวยงามมีความเป็นเซนแบบว่า
อ่า
tropical นิดๆไปในตัวเพราะว่าเราก็มีพันไม้ต่างๆที่ปลูกอยู่ตรงนี้ด้วย
เออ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  มีทั้งบ่อปลาข้างบ้านแล้วก็ยิ่งช่วงนี้ก็หน้าฝนเสี่ยงต่อการติดไข้เลือดออกมากเลยนะพ่อ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยก็เคยแอบกังวลอยู่เหมือนกันนะตอนที่เราทำบ่อเสร็จแล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเราก็กลัวว่าอาจจะเป็นที่เพาะพันธุ์ชั้นดีของยุงลายเพราะว่ายุงลายจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพาหะที่สามารถนำพาโรคมาให้เราได้และมันก็จะกระจายไปทุกที่เพราะว่าโดนยุงลายเพียงตัวเดียวกัดเนี่ย
เออ อืม เออ เออ เออ
ก็อาจเสี่ยงต่อการเป็นไข้เลือดออกได้ยิ่งไม่รู้เนี่ยก็ต้องยิ่งป้องกันเพราะเราไม่รู้ตัวหรอกว่าโดนยุงกัดตอนไหน
เออ เออ
รู้ตัวอีกทีเนี่ยมันก็กัดไปแล้ว
กลับไปแล้วเออใช่ใช่เอ้ยอย่างบ่อเนี้ยน้ำนิ่งน้ำอะไรมันมีผลไหมพ่อ
ใช่แต่ว่า นี่ไงเราก็เลยทำให้บ่อน้ำของเราเนี่ยไม่นิ่งโดยการที่มีระบบน้ำหมุนเวียนนะครับมีน้ำตกเข้ามาช่วย
อืม อ่า
มีปลาคอยว่ายอยู่ตลอดเวลา
อ่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้น้ำในบ่อของเราเนี่ยไม่นิ่งเท่ากับว่าเป็นการตัดวงจรของการวางไข่หรือว่าเพาะพันธุ์ของยุงลายได้
อ๋อเออไม่น่าพ่อก็แบบเอ้ยก็ไม่ได้อะไรกินหมูกระทะมันก่อนก็ไม่มียุงใช่
คราวที่แล้วลุงเล่ก็อยู่นั่งกินกันตรงนี้อยู่กันเป็นสิบสิบคน
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย
คือใช่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วพูดจริงเลือดหวานๆของโปรดยุงทั้งนั้น
ยุงคงถ้ายุงเยอะนะคงแบบบอกว่าหวานเจี๊ยบ
ใช่ ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแทบจะไม่มียุงเลย
อ่า อ่า
นะครับผมและเพราะจริงๆบางทีเราสนุกเนี่ยเราก็ไม่ระวังตัวหรอกว่าจะโดนยุงกัดตอนไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ระบบต่างๆด้วยความรู้พื้นฐานเนี่ยมันตัดวงจรของการเพาะพันธุ์ของยุงลายตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วยให้เราสบายใจไปได้เยอะเคยสังเกตอยู่เหมือนกันนะเคยเห็นปลาคาร์ฟเนี่ยอยู่ดีก็เอ๊ะไปเซาะอะไรแบบว่าตามขอบๆนึกออกว่า
อืม เออพอ เออ อ๋อต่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 อ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านอกจากตรงนั้นมันจะมีพืชพันธุ์ที่เขาไปกินแล้วเนี่ยก็อาจจะมีพวกแบบว่าลูกน้ำในวันข้างหน้า
อ่า เออก็เป็นไปได้นะเออ ใช
กลาย่เป็นยุงหรือว่าเป็นยุงลายขึ้นมาได้
ปลาคาร์ฟคราวนี้ปลาคาร์ฟเขาก็บอกหวานเจี๊ยบ
ป <laughs> ลาคาร์ฟบอกหวานเจี๊ยบ
<laughs> พ่อพูดถึงการอยู่บ้านเนี่ยพ่อเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ใช่ฮะ
อยู่เนี่ยย้ายเข้ามากี่เดือนแล้วเนี่ยถามจริง
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ย้ายเข้ามาจะปีนึงแล้วนะแต่ปีนึงทุกอย่างมันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
ถามจริง ชินยังชินยัง
ชินแล้วแต่ว่ามันก็จะมีมุมต่างๆที่เป็นมุมโปรดแล้วก็เป็นมุมที่ไม่ได้ใช้อะนะคือจริงๆอย่าลืมว่าบ้านนี้เนี่ยนอกจากเป็นบ้านแล้วเนี่ย
เออ อ่า
ก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นฐานทัพของ บริษัทเขยจันทร์มหาชน
ว้า
ซึ่งตอนนี้คุณแม่กำลังอยู่ที่ฐานทัพของเขยจันทร์มหาชน
แม่ทำไรมามุดมุดอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย
อ้าวลุงนี่
<laughs>
<laughs> จัดสินค้าให้ลูกค้า
พ่อเขาบอกว่าเขาจะทำคลิปโชว์มุมโปรด
มุมโปรดของแม่ก็คือนี่แหละห้องสต็อก <laughs> อย่าเรียกว่าเป็นมุมเปิดเลยลุงก็คือเรียกว่าเวลามาจัดของให้ลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งของเนี่ยมันก็คืออยู่ในห้องสต็อก
อ่า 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 ขอแอบ spoil ได้ไหมว่ามีอะไรอยู่ในนั้นน่ะกล่องอะไรเนี่ยนี่อะไร
ก็นี่น้ำแกงส้ม
โอ้โหนี่ก็ตึง
ตั้งแต่คลิปออกไปเนี่ยน้ำแกงส้มนี่สต็อกวันเป็นร้อย
อ่า
อันนี้ปูแป้นพร้อมน้ำจิ้มแซ่บ นี่อันนี้ให้ดูอันนี้แบบตกเกร
คือ อันนี้อะไร
ดส่งลูกค้าไม่ได้แต่ว่าเรากินได้โห
นี่ตก โอ้ย
เรียกได้ว่าดูดมันใช่
ตอนดึกๆนะสาวๆนะลุกขึ้นมาทำส้มตำหยอดไปตัวสอง้ตัวนะแล้วดูดฟีดฟีดนะโอ้ยไม่อยากจะบอก
โอ ย ดองน้ำปลานี่คือแบบอร่อยอย่าบอกใครเพราะว่าเราดองน้ำปลามาอย่างด
อ๋อดองไว้แล้ว
ี แล้วน้ำปลานี่ก็ต้องเป็นน้ำปลาในชุมชนของจังหวัดจันทบุรีที่เขาเป็นหมู่บ้านที่เขาทำนะ
ซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้วเราเนี่ยตู้นี้ละครับ ตู้นี้ละครับ
ตู้นี้เนี่ยคือเป็นสต็อกของทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียนกวน
แหมรีบเปิดรีบปิดอะทำไมอะเหม็น
ไม่ได้ ทุเรียนกวน
<laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแม่
ครับ
อ๋อนึกว่าเบลนี่
นี่เราแบบว่าแพ็คอย่างดีทุเรียนกวนแล้วก็จะไปแพ็คลงกล่องใหญ่อีกครั้งหนึ่งแต่เวลาเราสต็อกไว้ตรงนี้
อ๋อเหรอ ทั้งตู้มีแค่อันเนี้ยเหรอ
ที่เหลือมันจะเป็นเนื้อมะยงชิดครับ
หลายคนก็ยังแบบตามถามนะว่ามะยงชิดยั่งมีอยู่ไหมเอาจริงเคลียร์ก่อนมีไหมมีหรือไม่มีเอาเคลียร์
ใช ไม่มีแล้วค่ะอันนี้คือเนื้อมะยงชิดที่เราจะเอาสต็อกไว้ทำแยม
เอาเหรอ อ๋อนี่ไปทำแยบอ๋อแสดงว่าเนี่ยคือลักษณะเป็นแปรรูปอ่า
ของแปรรูปแบบแปรรูปผลไม้ถ้าแปรรูปผลไม้เนี่ยจะอยู่ตู้นี้ถ้าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่เกี่ยวกับแกงเอยอะไรเอยน้ำแกงส้มแกงกะวานไก่หมูชะมวง
อ่าอ่า อ่าฮะ อ่า
ใช่แต่ถ้าตู้นี้เนี่ยอันนี้ก็คือของเด็ด
ของคาวอ๋อ นี่อะไรแม่
อันนี้ก็หมึกแดดไง
อ๋อนี่ก็ตึงนี่ก็ตึงเอ้ยแต่ดูเหมือนสดนะ
ใช่ตึง
แล้วดูเหมือนไม่ได้แบบ
ลุงทำเขยจันว้าวุ่นมากเลยก็ค
ขอโทษอันนี้ปืลาปลาอินทรี
อปลาอินทร
ี
หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกแต่คือลูกค้าแบบชอบแบบเอ๊ะลองก่อนไว้
ลองเชิงอ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกไงมิจฉาชีพก็เยอะเขาก็ยังไม่เชื่อใจยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่าก็จริง ก็จริงก็จริงก็จริงเตือนภัยเออแวะเตือนภัยกันยังไง
ใช่
สังเกตยังไงจะได้รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพเป็นเพจปลอมเนี่ย
อย่างเดียวเลยเอาอย่างเดียวเลยกำลังจะกดคำว่าโอน
อ่า
ดูคำว่าบริษัท Body House เพราะมิจฉาชีพที่เล่นทุกทางคือเขียนว่าโอนเงินบริษัท
อ่า
Body House จำกัดเท่านั้นโดยนางสาว
อะไรอย่างเงี้ยดูทริคเขาสิเออ
ใช่ทริคเขาแบบโอ้โหเก่งเนาะลุงเชื่อไหมแอนเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนโกงทุเรียน
อืม
เพราะแอนเครียดมากตอนที่โดนมิจฉาชีพและยิ่งหน้าเนี้ยโดนอยู่แล้วโดนเป็นร้อยเพจเลย
อืม อืม ดูซิว่าเขาพูดคุยกันยังไง
โอ้โห ลุงมีทุก จ้า บอกใครเคยสั่งทุเรียนเจ้านี้โกงใครเคยสั่งทุเรียนเจ้านี้โกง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 
เออ โอ้ย
ใช่ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วที่เราแบบเครียดเราอาจจะโดนแต่ทีเนี้ยพอเรามีกระบอกเสียงออกมาบอกว่ามันไม่ใช่นะเขาก็เบนเข็มไปหาคนขายทุเรียนเจ้าอื่น
เออ ห้องเนี้ยจากห้องสต็อกก็จริงๆก็ห้องเก็บของนั่นแหละแต่ว่าค่อน่ข้างมีระเบียบที่ด
ใช ใชี
อากาศดูเนี่ยเรายืนตั้งนานไม่ร้อน
่ ก็จะบอกได้เลยว่าแม่ก็ต้องจัดห้องสต็อกห้องทำงานของแม่เนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดโปร่งอากาศถ่ายเทสะดวกไม่อับทึบแล้วลุงอย่าลืมนะยุงลายกัดเพียงตัวเดียวนะก็อาจเสี่ยงเป็นไข้เลือดออกได้เลยนะลุงยิ่งเราไม่รู้เรายิ่งต้องป้องกันป้องกันยังไง
อ่า จริง ฮะ
ง่ายๆเลยก็คือการเก็บบ้านเก็บสถานที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคือแค่นี้เราก็ป้องกันยุงได้ในระดับหนึ่งแล้วนะเราอะห่วงไปหมดอะก็คือมนุษย์แม่เนาะห่วงทุกคนเพราะฉะนั้นจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอากาศปลอดโปร่งถ่ายเทสะดวกไม่อับทึบ
จริง กันไว้ดีกว่าแก้ใช่
กันไว้ดีกว่าแก้เลยดีกว่าใช่ลุงแค่นั้นเอง
เออ ในทุกอย่างในชีวิตแหละถ้ามันมีระเบียบเนี่ยมันก็จะป้องกันเราได้หลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ซึ่งเมื่อก่อนแม่เป็นคนไม่มีระเบียบนะแต่ตั้งแต่มีลูกเนี่ยโอ้โหระเบียบมา
อืม อ้าว คุณระเบียบครับ
ฮะ
นั่นไง
<laughs>
มุมนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วว่ามันเป็นทางเข้าบ้านเนาะมีห้องเนี้ยที่เป็นห้องจั่วที่พ่อเองก็ภูมิใจและ proud มากเพราะว่าเป็นห้องที่ display แล้วก็โชว์ความเป็นไม้ที่มากับบ้านไม้เดิม
พ่อแป๊บแป๊บแป๊บ
ที่อยู่ ทั้งหมดเนี่ย
ขอเบรก
ฮะ
เขาเห็นหมดแล้ว
เออใช่เขาเห็นหมดแล้ว
เรา มาหลายรอบแล้วอยากรู้ว่าตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย ใช้ชีวิตฝั่งนี้บ้างไหมมานั่งชิล
ไม่ได้ใช้เลยกลายเป็นห้องนี้เป็นแบบว่ารับทีมงานรับผู้ใหญ่มาเวลามีประชุมมีอะไรอาจจะมาคุยกันที่นี่
ที่แก๊งเป็นต่อมาบ้านเราคิดติดครัวแล้วเขามากินซอยจุกันโต๊ะนี้แล้วก็ไม่มีอีกเลยนี่อันนี้แหละนั่งบ้างไหม
ใช่ มี เก้าอี้เนี่ย ไม่ได้นั่งเลยโชว์อย่างเดียว
เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสะดุ้งหลายคนแล้วว่าบ้านเราก็เป็นเหมือนกันนะ
ใช่เนี่ยอย่างวันนี้ถ่ายรายการถึงได้ลงนั่ง ธรรมดาก็ไม่ถึงส่วนโพเหรอ โพมาปุ๊บโพจะสุดอยู่แค่นี้จะวิ่งมาแล้วมาสไลด์อยู่ข้างหน้านี้ใช่มาสไลด์ก่อนทางลงนี่แหละแล้วก็
เออ
พ่อ แม่ แล้ว
สไลด์พรวด
ก็ไป แค่นี้เลย
<laughs> เออ
ลุงเดี๋ยวโชคดีที่เตือนนะเนี่ยพาเดินมาเดี๋ยวพ่อต้องรดน้ำต้นไม้ในบ้านหน่อย
อะ พ่อนี่ก็เป็นคนเลี้ยงต้นไม้ในบ้านแล้วยุงมันไม่เยอะเหรอพ่อ
เฮ้ยมันมีวิธีไง
แม่เอาที่รดน้ำสวยๆออกทีวีนี่เราถ่ายคลิปเราออกทีวีเอาสวยๆนั่นมันถัง
ก็ใช้อย่างนี้ในชีวิตจริง
เอาเล็กๆเอาแบบในบ้านดูกรุบกริบกุ๊กกิ๊กไออีเกีย
โอเคโอเค
เข้าใจเปล่า
ได้มาเอามา
โอ้โหเล็กๆได้ไหนๆคอนเท
เอาพอใจยัง
คือเอาจริงนะจะใช้อะไรก็ได้จะใช้แก้วใช้แกลลอนก็ได้หรือเหยือกที่มีอยู่แล้วเนี่ย
นต์อ่ะ ฮะ
ก็ใช้ได้
ไม่ได้
พอพูด
อันเนี้ยมันเป็นน้ำกิน
เดี๋ยว เราปฏิบัติคือเราจะไปทำให้คนเราจะต้องแบบว่าประดิษฐ์สวยงามอะไรมากมาย
ไม่ได้ก็จริงก็จริง
เราอยู่บ้านเราก็ทำให้มันเรียวใช่ไหมครับท่านผู้ชม
จริงจริงจริง
แต่ในความเป็นจริงเราใช้อันนี้
โอเคแค่นี้พอละโอเคเดซิเบลเดซิเบลคือด้วยความที่พันไม้ได้เป็นพันไม้ที่อยู่ในร่มได้อยู่แล้วถึงแม้ว่ากระถางเราจะใหญ่อย่างเช่นกระถางเนี่ยลุงพ่อก็จะลดแค่ประมาณเนี่ยครับ
อ่า อ่า อ่า
นิดเดียว
เออ
ประมาณน้ำ2แก้วไม่เกินแค่นี้เลยพอเพื่อให้น้ำเนี่ยนะครับสามารถซึมลงไปในชั้นดินแต่ว่าไม่เกิดให้น้ำเนี่ยขังแค่นี้เนี่ยยุงก็ไม่สามารถมาวางไข่ได้แล้วแค่นี้เอง
เออ เชื่อไหมหลายคนก็ทักแบบปลูกต้นไม้ในบ้านก็สวยดีแหละแต่ยุงมันก็จะมา
มันก็มีวิธีที่เรากันไว้ก่อนไงครับซึ่งอย่าลืมนะครับผมการที่เราจะทำอะไรแล้วเรา
อ่า
ศึกษาหน่อย
อืม
แล้วเราก็ป้องกันเอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกนะเพราะว่าจนทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มียาที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสแดงกีหรือพูดง่ายยังไม่มียาที่สามารถฆ่าไวรัสไข้เลือดออกได้เลย
อืม อืม เราก็เข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นไข้เลือดออกกินยาแป๊บๆนอนพักเดี๋ยวก็หายไม่ใช่เหรอพ่อ
ไม่เลยมีโอกาสเป็นได้ทุกคนแล้วถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าร่างกายของเราข้างในเนี่ยมันจะมีภูมิต้านทานหรือเปล่าเราจะเป็นได้ร้ายแรงหรือว่ารุนแรงขนาดไหนกลายเป็นเป็นไปแล้วแล้วยังต้องมานั่งลุ้นอีก
เอ้าแล้วทำไงอ่ะถ้า
ก็นี่ไงพ่อถึงจะบอกว่าสิ่งที่เราควรทำคือป้องกันไว้ก่อนด้วยการฉีดวัคซีนเพิ่มเกราะป้องกันภายในและกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกสามารถลดความเสี่ยงให้ตัวเราเนี่ยต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลเมื่อเป็นไข้เลือดออก 80-90% เลยทีเดียว
แสดงว่าบ้านเนี้ยก็ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมเนี่ยทำหน้าเนี่ย
แหม พูดได้มั่นใจขนาดนี้บอกเลยฉีดยกบ้านเรียบร้อย
นี่
นี่นั่งตรงนี้กับแม่ก่อน มาช่วยกันทำงานก่อนสิ เราคุยกันแล้วนะ
เมื่อกี้ทะเลาะกัน
ใช่ทะเลาะกัน
งอนกันอยู่
งอนกันตลอดเวลา
อ๋อเหรอ
บางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เมื่อกี้เขามาฟ้องลุงด้วย
ว่าก็แม่
โกรธแม่คือจะบอกให้เขาไปทำแผล
อะ
ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย สะดุดขาตัวเองเหมือนขาอ่อนไปอย่างนั้นอะที่โรงเรียนจะหงายไปข้างหลัง
อืม
กลัวว่าเดี๋ยวหลังก็หัวกระแทก
พลิกตัว
ฉันก็เลยพลิกตัวกลับมาข้างหน้า แล้วก็คือ โดนขอบโต๊ะปึก
เมื่อกี้ เราก็เห็นของแม่ของพ่อขอเดาเลยว่าเนี่ยมุมพี่โพล้วนๆเลย
ใช่ใช่ ใช่มุมโปรดของโพก็จะมี
เดี๋ยวพยายามจะถอยกล้องให้ท่านผู้ชมดูนะ
ใช่ ก็จะมีเนี่ยที่วาดรูปของเขาแล้วก็นี่ของที่เขาได้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จัดเองของเขามา detail ของเขาเขาจะแยกประเภทของเขาเอง
เมื่อกี้เราก็รู้แหละเราเคยอยู่บ้านที่แบบผ่านชีวิตที่อยู่บ้านที่เรารกพอเราย้ายถิ่นที่ถิ่นฐานเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันมีความรกเราอยากให้มันจัดระเบียบเพราะแน่นอนยุงลายอยู่ทุกที่จริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่อยู่ทุกที่จริงๆลุง
อยู่ทุกมุมจริงๆ
อยู่ทุกมุมจริงๆบางทีเนี่ยของแค่วางอย่างนี้นะปึ๊ก
อืม อืม
บินฟรูละใช่
เดี๋ยวจะ
ช้างกุมาร
พาพี่โพออกไปเล่นข้างนอกปะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวจะพาพี่โพออกไปเล่นข้างนอก
แม่เดี๋ยวหนูไปแล้วนะ
โอ๊ย
โอ้โอ้โอ้
ขอไปเจอรองเท้าก่อนนะครับ
นี
นั่นแน่
่
เข้าใจยังทำไมคางแตก
ออกไปเล่นข้างนอกอย่างนี้ต้องมีแบบอะไรป้องกันไหม
มีสิ มีสิ คือเวลาจะออกไปเล่นข้างนอกหรือไปที่ไหนเนี่ย
เออ
แม้กระทั่งอยู่ในบ้านเองอ่ะ
เออ
แอนก็จะแบบคอยฉีดยาป้องกันยุงใช่
กันไว้หน่อย
กันไว้หน่อยโลชั่นกันยุงหรือที่ฉีดกันยุงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
เขาจะออกไปเล่นอะไรเนี่ยแม่ก็จะต้องพร้อมเรื่องป้องกันยุง เราไม่รู้เลยว่ายุงจะมากัดลูกเราเมื่อไหร่ อย่างที่แม่บอกอะว่าแม่พอแม่ศึกษา มันน่ากลัวจริงน่ากลัวจริงแล้วพร้อมที่จะกัดเรากัดลูกได้เสมอ
อืม
แม่ครับ
อืม
ใช่
ไปเล่นกันครับ
ครับ
แม่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมโปรดพี่โพป่ะ
ใช่ มากเลยต้นไม้ต้นนี้เนี่ย
ต้นนี้เลยนะ
ก็คือต้นนี้เขาล้มอ่ะเขาล้มให้เป็นของเล่นโพอ่ะ
เออ ใช่ไหม
แล้วก็คือที่โพเคยพูดเสมอว่าแบบบ้านบนต้นไม้ก็อย่างที่บอกอ่ะกิจกรรมเด็กๆที่บ้านแบบด้วยความที่พอเราเปลี่ยนบ้านใหม่เนาะบ้านมันก็มีพื้นที่
อ๋อ อ่า อ่า มีเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เด็กๆเขาก็อยากจะมาเล่นโดยเฉพาะต้นไม้ต้นนี้นี่คือแบบมุมโปรด
มุมโปรดเพราะว่าไม่ได้ปีนยากฉายาของเขาก็คือทาซานน้อย
ใช่
ไม่ว่าเขาจะอยู่บนต้นไม้ต้นใด ไม่มีทางเลย ที่เขาจะล่วงหล่นลงมาได้บนโลกนี้เขากลัวอยู่อย่างเดียว ตะเกียบของแม่ <laughs> อ่ะมาเราพวกเรามาล้อมกลุ่มกันมีเกมให้เล่นใช่ไหมเนี่ยพ่อแม่ลูกชอบมีเกมแบบเกม quiz เหรอ
quiz ชาวความรู้ชาวความรู้
อ่า
แม่เตรียมมาแล้วใช่
แม่เตรียมมาแล้วใช่ไหมอ่ะถ้า
เตรียม
คำนี้
งั้นแม่นำ
มาแล้ว
กล้องสอง
ดีกว่าไหม
ได้ นักเรียนคนหนึ่ง ชื่อคนนี้ชื่ออะไรคะ
โพยานามครับ
ชาคริต แย้มนามครับ
จันเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
แม่
ครับ
จะมี quiz คำถาม
ทำไมไม่เรียกตัวเองว่าครูอ่ะ
อ่า
อ้าวครู
อ่า
เออแม่เออก็จริงนะเออ
อ่าเออจริงจริง
วันนี้นะคะครูพี่แอนนะคะก็จะมีคำถามนะคะให้ทุกคนตอบนะคะนี่เราอยู่ในธรรมชาติอย่างนี้
อืม ครับ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บ
ต้องรู้ไว้ด้วยว่าการที่เราเนี่ยอยู่ในธรรมชาติบางทีเราไปที่ไหนใช่ไหมลูก
ครับ
เราชอบเล่นธรรมชาติเหมือนที่พี่โพเล่นกับธรรมชาติพี่จันจ้าก็เหมือนกัน
คุณเด็กครับอย่าพูดเยอะเกินไปครับให้คุณครูสอนก่อนครับ
เหมือน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวพ่อต้องอธิบายด้วยเพราะเราต้องเป็นทีมครับ สิ่งที่เราควรระมัดระวังที่สุดคือยุงลายเพราะยุงลายเนี่ยถ้ากัดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นไข้เลือดออกหรือเจ็บป่วยได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องระวังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กับคำถามของคุณครูเกี่ยวกับเรื่องของไข้เลือดออกโอเคไหมโอเคไหม
โอเคคร
โอัเคครับพร้อมไหมพร้อม
บ
พร้อมครับ
ข้อที่หนึ่ง ข้อใดดังต่อไปนี้เป็นคำตอบที่ถูก โรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นได้กับใคร
ใครตอบได้ยกมือขึ้น
ใครตอบได้ยกมือขึ้น
โดนมือกัด
อันนี้ตอบข้อไหนคะ
งองูเป็นได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ตอบข้อไหนครับ
งองูครับเป็นได้ทุกเพศทุกวัยครับ
คุณนะครับตอบข้อไหนครับเอาข้ออะไร
ข้อควายครับ
คอควายครับ
อืม
คำตอบที่ถูกต้องคือเป็นได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ครับ เย้
เย้
นี่จะบอกว่าไข้เลือดออกเนี่ยคือเป็นได้กับทุกคนนะที่สำคัญเนี่ยก็ต้องระวังเพราะถ้าเกิดคนที่เคยเป็นแล้ว
ใช่
อ่า
แล้วรอดมาได้ครั้งหนึ่งถ้าเกิดเป็นอีกซึ่งมีโอกาสเป็นได้นะครับอาจจะมีอาการที่รุนแรงกว่าเดิม
อ่า อ่า แอน
แล้วใครรู้บ้างว่าไข้เลือดออกมีกี่สายพันธุ์ครับอ้าว1 2 3 4
อุ้ยยากอ่ะอันเนี้ย ยากอ่ะ
สี่สายพันธุ์ครับ
โอ้โหจันเจ้าแล้วครับ
น้องโพตอบสี่อ่ะจันเจ้าล่ะ
3
3พ่อ
4ครับ
4ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือมีทั้งหมด4สายพันธุ์
ซึ่ง4สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็มีความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไปนะซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องระวังคือบางคนเนี่ยแข็งแรงมากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นรุนแรงกว่าคนที่
อ่า ก็เป็นได้อืมอืมอืม
แลดูไม่ได้แข็งแรงได้เพราะจริงๆมันอยู่ที่เกราะป้องกันภายใน
อืม
นะกับภูมิคุ้มกันที่ไม่ได้สร้าง
อืม
ขึ้นมาตรงนี้แม่ไปต่อ
อืม
แม่
อะไรคือข้อสังเกตขั้นพื้นฐานว่าอาจจะเป็นไข้เลือดออก
จุดเลือดบนตัวครับ
ข้อที่2ชูเลือดบนตัวเหมือนกันครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือมีจุดเลือดออกเล็กๆตามลำตัวถูกต้องครับ
อืม
อ่า
เพราะว่าจุดเลือดออกเล็กๆตามลำตัวเนี่ย
อืม
อืม
คือถ้าเราอะร่วมกับการที่เราอะมีชีพจรที่เบาและเร็วเป็นตัวบ่งชี้ว่าผู้ป่วย
อืม อืม อืม
มีโอกาสเข้าสู่ระยะช็อกนะ
น่าเป็นห่วงนะ
จริง
ถูกต้อง
เออเออดี
และอีกเรื่องหนึ่งคำถามข้อสุดท้าย
ครับ
อุ้ยสุดท้ายแล้วเหรอแม่เอ้ย
สุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
ครูแอนครับ
ข้อสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้ไปด้วยกัน
อืม
ครับ
โอเคครับ
ยาอะไรที่ไม่ควรทานถ้ามีไข้ป่วยเป็นไข้เลือดออกกอไก่
ครับ อ่าฮะ
ยาดม
อืม
เดี๋ยวคนอะไรกินยาดม
เออ
ขอไข่ยาหม่อง
อ่า
เนี่ย
คอควาย
อ่า
ยาย่า
ยาย่าและณเดชน์งองูณเดชน์ณเดชน์อะไรงองูต้องณเดชน์แล้วแหละ
<laughs> อ่ะ อ่ะสุดท้ายสุดท้าย
งองูแอสไพริน ตอบครับ
แอสไพรินครับ
แอสไพรินแน่นอนครับ
คุณครับ
แอสไพรินค่ะ
คำตอบนะคะคือ
อืม
ยา
เดี๋ยวครูแม่ครูเนี่ยจะโดนนักเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยว ครูเนี่ยนะ
ยาแอสไพรินถูกต้องค่ะ
เย้โอ้โห
ถ้าเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
อืม
มันอาจจะทำให้ภาวะเลือดออกผิดปกติในทางเดินอาหารหรือ
อ่
อ่า
ที่เขาเรียกว่าภาวะตับไตวายเฉียบพลันต้อง
า อ๋อโหแสดงว่าบางคนที่รักษาด้วยคือด้วยที่ต้องกินแอสไพรินอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ใช่
ถ้ารู้ตัวเบื้องต้นนะยังไม่ไปถึงมือหมอว่าฉันอาจจะเป็นไข้เลือดออกให้หยุดกินแอสไพรินไปก่อนแล้วรีบไปหา
อ่า
ใช่
หมอด่วนเลยนะ
อ่าอ่า
ใช่
เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแทรกซ้อนไง
ไปอีกเรื่อง
มันจะไปกัน
ใช่
เลยใช่เอ
ใหญ่เลยใช่เ
ใช่
อ
พราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับโดยเฉพาะประเทศของเราเนี่ยที่เป็นเมืองที่บอกเลยว่ายุงเยอะ
ใช่แล้วยิ่งหน้าฝนด้วย
มาก ไม่ว่ายุงกี่สายพันธุ์และโดยเฉพาะยุงลายนั่นเอง
พูดนะพูด
ใช่
ครับ
นะพ่อไข้เลือดออกนี่เป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากๆเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยเอาจริงๆคืออย่างเราพาลูกไปแบบเนี้ยหรือว่าตัวเราเองเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะไปรู้ไหมว่าเราไปโดนกัดตรงไหนยุงลายแค่ตัวเดียวก็สามารถทำให้เรา
อืม อืม อืม
มีความเสี่ยงเป็น ไข้เลือดออกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันเกราะภูมิคุ้มกันภายในเนี่ย
ใช่
ให้กับทั้งลูกรวมถึงตัวเราเองด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าไม่มียารักษานะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไม่มียารักษานะครับ เราก็ต้องป้องกันด้วยวิธีที่เราสามารถป้องกันได้นั่นก็คือการสร้างเกราะป้องกัน
ใช่
ภายในและกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นในตัวลูกน้อยของเราหรือว่าตัวเราเอง
ใช่ แล้วก็ลดความรุนแรงของไข้เลือดออกได้
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยบอกเลยปรึกษาแพทย์ถึงวิธีการป้องกันไข้เลือดออกและการฉีดวัคซีนครับ
อย่าลืมนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือใครทำอะไรที่ไหนก็สามารถติดไข้เลือดออกได้นะคะ
แม่
ครับ
เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์มากคลิปหนึ่งเลยนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งให้เราด้วยนะครับ
เล่าประวัติไม้กายสิทธิ์
อันนี้เหรอ
ให้ฟังหน่อย
คือเรื่องของเรื่องอ่ะจำวันเกิดที่ผ่านมาได้ไหมก็จะมีเพื่อนโพคนหนึ่งเขาใส่ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์มา แล้วเขาก็เอาไม้เนี้ย มาด้วยเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ไม้กายสิทธิ์งี้ไง เสร็จปั๊บเขาก็ลืมไว้แต่เราก็พูดว่าไม้อ่ะขอนะ มันเหมาะมือมาก
เหมาะมือมาก
<laughs> ลุงไม่เชื่อลุงมาลองทำนี่มา
แล้วทำ เดี๋ยวจริงเหรอ
หันหลังกอดอก เอากี่ที
ทีเดียวพอครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งทีใช่ไหม
ฮะ
หันหลังกอดอก
ฮะนี่ฮะ นึกว่าคอนเทนต์ จริงจังไง
ไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียง
อุ้ย
<laughs> ลุง